และกระเบื้องเนี่ย หลวงตาเป็นคนชอบกระเบื้องสีดำ แบบนี้ แล้วจะเอามาปูกุฏิตัวเองซื้อมาเรียบร้อยเลย แต่ผลสุดท้ายบริษัทเชอร่าอยากทำ กูเลยตัดใจ ให้เขาไปทำกระเบื้องก็เลยไปตกอยู่กับครูบาชัย โอ้โห <laughs> ที่กูเลือกอะนะ ก็เลยต้องเอาไปปูกุฏิครูบาชัย หลวงตาไม่ได้ดังใจ อยากปูกระเบื้องก็ไม่ได้ปู เขาไปปูให้
แล้วหลวงตาถามครูบาชายหรือยังครับว่าท่านชอบไหม
ชอบไหมใส่
หลวงตาให้ก็มักเบิดล่ะ
อ๋อ ต้องชอบเอ้ากูก็ไม่มีสิทธิ์เลือกเหมือนกัน <laughs> กูเลยนั่งมองอยู่ เห็นไหมบางสิ่งอะ เราต้องเขาอยากทำเราก็เลยเห็นศรัทธาเขา กูก็เลยไม่ได้ปูกระเบื้องสีดำ เนี่ยบางทีเราอยากทำมันยังไม่ได้ทำเห็นไหม